อันนี้จะเป็นประตูเข้าวัดอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ชาวบ้านใช้กันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะคะ อันนี้คือจะเป็น ปางเลไลที่มี ลิงถวายน้ำผึ้งแล้วก็ช้าง ถวาย อ้อยนะคะ อันนี้ขอซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยงามค่ะ ร่วมโมทนาบุญกันนะคะ สวัสดีนะคะ ขอทุกคนร่วมโมทนาบุญในครั้งนี้นะคะ ที่เราได้มากราบไหว้โบสถ์โบราณตั้งแต่รัชกาลที่สามนะคะ ก่อนหน้านู้นค่ะ ร่วมโมทนากันนะคะ โบสถ์โบราณค่ะ ค่ะ นี่คือพระธาตุโบราณ ที่ ตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยนะคะ ก็จะเป็นคู่กันกับโบสถ์โบราณ ส่วนพระธาตุนี่จะชาวบ้านจะเจอก่อนค่ะ อันนี้คือพระธาตุตั้งแต่ก่อนรัชกาลที่สามนะคะ ที่ตำบลตะคุค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชมของโบราณนะคะ เป็นโบราณได้เลยนะ วัดจะกว้างมากค่ะ อันนี้จะเป็นโบสถ์หลังใหม่ นี่นะ นี่คือพระธาตุ อันนี้จะเป็นโบสถ์หลังเก่า ก็จะเป็นศาลา ซุ้มวัดไม้โบราณ อันนี้จะเป็นศาลา ริมน้ำ อันนี้ก็อายุนานเหมือนกันค่ะ ศาลาหลังนี้ก็จะนานเหมือนกัน ไม่กล้าขึ้นไปกลัวหล่น ค่ะ นี่คือโบสถ์โบราณกว่า สองร้อย ปี ตั้งแต่รัชกาลที่สามนะคะ ขอทุกคนร่วมโมทนากันนะคะ ร่วมโมทนากันในบุญกุศลครั้งนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาร่วมโมทนากันนะคะ วันนี้เรามา นมัสการมากราบไหว้โบสถ์โบราณ โบสถ์โบสถ์นี่คือที่บวชพระ ถ้าเราร่วมโมทนาในทุกทุกรูปที่พระบวช ก็จะเป็นบุญกุศลใหญ่ค่ะ ร่วมโมทนาบุญกันนะคะ เราพามากราบไหว้โบสถ์โบราณที่ตำบลตะคุอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ร่วมโมทนาร่วมขอพรนะคะ เพราะว่าคำว่าโบสถ์นี่คือมีพระบวชเยอะค่ะ บวชหลายน้องภูเขา มาไหว้หลวงปู่ที่โบสถ์โบราณ วัดตะคุอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ร่วมโมทนาบุญกับน้องนะคะ นั่งลงที่ลูกนั่งลง สาธุเด้อหลวงปู่ลูกหลานมีบุญได้มาเข้าโบสถ์โบราณกว่า สองร้อย กว่าปีนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามค่ะ หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านบอกว่าตั้งแต่รัชกาลที่สามนะคะ โบสถ์ โบสถ์โบราณ ฝาผนังสมัยรัชกาลที่สามนะคะ สวยงามค่ะ ร่วมโมทนาบุญกันนะคะ เป็นบุญตานะคะ กราบสอง กราบสาม วันนี้น้องภูเขามานมัสการ คุณพระคุณเจ้า ที่ไหนลูก ที่วัดตะคูค่ะ สองร้อยกว่าปีได้ไหมคะ ค่ะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ร่วมโมทนาบุญกันนะครับ น้องภูเขามาเลี้ยงปลาค่ะ ร่วมโมทนาบุญกันนะคะน้องภูเขากลับบ้านแล้วครับ น้องไปไหนลูก
ถ้าฝนตก
น้องฝนตกด้วย หลวงปู่ครับ น้องกลับก่อนครับ เอาสาธุลูกสาธุ สาธุ น้องภูเขากลับบ้านก่อนค่ะ หลวงปู่องค์ใหญ่ก็มีสาธุลูกสาธุ สาธุ น้องภูเขากลับบ้านก่อน
หายว่าแล้ว
บายบาย สาธุหลวงปู่ หลวงปู่ต้นไทร บุญรักษาเทวดา